เว้าใส่ว่าอัน ความหมายคือไหนล่ะ ของที่เขาส่งให้มึงมาจากอเมริกา เมื่อไหร่จะถึงสักที กูคอยดูอยู่นะ กูคอยเสือก กูคอยเสือก มันบอก มันอยากเสือก เดี๋ยวมึงได้ดูเป็นบุญตานี่ อีกไม่นาน
ของมาจากเมืองนอกมันไม่ได้เอาง่ายๆ
กูเพิ่งจ่ายเงินไปวันนี้แวบๆ <laughs> นะจ๊ะ กูเพิ่งจ่ายเงินไปจากตัวแทนแวบๆ
วิ่งภาษี
ค่าตัวแทนกูไปวิ่งต่างหากนะจ๊ะ เดี๋ยวภาษีมาถึงบ้านกูจ่ายให้ดู กูถ่ายคลิปให้ดูเลย โอเค กูไม่ได้โม้นะ เราต้องเสียภาษีก่อน เราต้องเสียภาษีก่อนนะคะ พูดเรื่องจริง <laughs> เอาไว้ เอาไว้ก็ได้ มามื้อใดละเห็นมื้อนั้น ตามนั่นค่ะ ของจากอเมริกาใหญ่จริง <laughs> จัดไปค่ะ จัดไปค่ะ เดี๋ยวของมาฮอดสิจ่ายเงินให้เห็นเลยค่ะ
มันบ่แม่นเอาง่ายๆ
ไม่ใช่เอาง่ายๆ ต้องเสียภาษี 10,000 กว่าบาท ที่ไปเสียภาษีอยู่นี่ เออ นะคะ เราต้องเอาชิปปิ้งตัวแทนเข้าไปทำให้เราอีก เพราะว่าเราไปกรุงเทพฯไม่ได้ เพราะของมาน่ะมันมีค่า <laughs> พวกเสื้อผ้า ส่งของ โอ้ย เครื่องสำอางสำอาง โอ้ย เอามาให้มนพี่น้อง เป็นรองเท้าน้องมานา น้องลุง มันฝากมาให้ ของบ่าวเพชร ของมน เครื่องสำอางนะคะเนาะ
ในเสือกีฬาของเรา
เพิ่นซื้อชุดกีฬา
อันนี้เอาไปก่อนพี่น้อง ถ้าของให้เห็นถ้าคอนเดอร์ อันนี้เอาไปบ้าง
ของฮอดสมุทรปราการแล้ว